นี่พี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางอีหลีล่ะข้อย มีแต่ไปกับไป มื้อนี้ไปนั่นมื้อนั้นไปนี่อยู่ หลังจากมื้อนี้แล้วหวังว่าคงสิบ่ได้เดินทางไปไสขอให้ได้ซ้อมแบบเต็มที่พี่น้อง ให้ได้ซ้อมแบบเต็มที่ ตอนนี้เรากำลังเดินทางนะครับจักสิไปไสพี่น้อง ชีวิตมีแต่การเดินทางอีหลี มื้อนี้เราเดินทางกันสามสาวดาวรุ่งคือเก่านี่พลขับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊ต่อนะครับพี่น้อง และหลายๆคนคงสิคิดฮอดหลายๆคนคงสิอยากเห็นหน้าเห็นตา เพราะว่าหายสาบสูญไปโดนแรงพี่น้อง หายสาบสูญไปนานแสนนาน จนว่าเขาสิตัดออกจากกองมรดกพี่น้องคิดเบิ่งเอาโลด
ติดเบรกอยู่
บ่รู้ว่าไปไสมาไสพี่น้องเด้อสัมภาษณ์โลดว่าลูกสาวเป็นจั่งใดนี่ พี่น้อง สาวลำดวนสาวละไมเยบข้อยบ่เว้านำอยู่2 อาทิตย์แล้วพี่น้องข้อยตัดออกจากกองมรดกเลย
เอา ถ้าก็ไม่ได้ไปใส่ดอกพี่ดอกก็อยู่ที่โดมนี่ล่ะ
พี่น้องที่เป็นเพื่อนกับสาวลำดวนในเฟซก็อาจสิเห็นแบบพร่ำเพรื่อกับความรักอิหยังมากมายไป
ช่วงนี้
คือตอนนี้
ช่วงนี้กำลังติดโป่งอยู่
ที่กำลังติดโป
สาวลำดวนกำลังแบบว่า
ติดโป
มีความรักเลยพี่น้องกับวงสอง
เฮ้ยจะว่าถอบ่มีกับวงสองแล้วบ่มีบ่มีไม่มีเลย
ตอนนี้ กับวงสอง กำลังมาร้องขอว่าสิไปอยู่วงสอง
โอ้โอ้ยขอลองแล้วจะติดคือเขาบ่ได้ดอก <laughs> เขาติดเปะแฮงนะจ้า
คิดฮอดอยู่บ่พี่น้อง มีคนคิดฮอดสาวลำดวนบ่
ที่หอยอยู่บ่จ้าแม่บางคนก็ทักมาอยู่
บ่ได้พ้อแบบนานแสนนานโดนแสนโดน แต่ขนาดว่าอยู่นำกันก็บ่คือบ่ได้เว้ากันเลยเดะพี่น้องต่างคนต่างกันนั่นไป เพราะว่านางเข้ามาปั๊บนางก็สิแบบอยู่ในโลกส่วนตัวของนางนั่นล่ะ
จะอยู่ในกับโทรศัพท์
อืม
แล้วก็แล้วก็
อยู่กับโทรศัพท์
แล้วก็ลงไปอัน
บ่ได้เหลียวเบิ่งห้องไอ้ท็อปเลยว่าหนึ่ง
แล้วก็
เพราะว่าเพิ่นมีความรักเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นแบบ
แล้วก็ลงไปอันลงไปตัดอันตัดอันไปติดเพชรซอยเขาแล้วก็ไปตัดผ้าไปตัดอย่างซอยเขาเจ้า
ไปเฮ็ดงานเป็นสาวโรงงานบ่
แม่ เป็นสาวโรงงานกับเจหวานผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ตัวน่ะปีนี้เจกอบได้เป็น
เออ เด้
แมนปีที่แล้วนี่แม่ยายหวานปีนี้เจกอบ
เปลี่ยนหน้าที่กัน
แมนเป็นรองผู้ใหญ่บ้านเจหวานปีนี้
อยากกินปิ้ง
พี่น้องก็ถามว่า
ใส่ยากเขา
เมียบ้านคือบ่กลับบ้านนำน้อลูกสาวไปไสมาจั่งใดไปจั่งใดมาจั่งใดก็เลยว่าผู้ใดอยากรู้ก็โทรถามหาเอาเด้อก็เลยว่าจั่งซี้บ่มีลูกสาวแล้วก็เลยว่าจั่งซี้
ตีโป่งอยู่
บอแหละ
เออ
เมื่อคืนนี่เป็นตาหัวแต่ว่าเว่าเลิกจัดแขวจัดฟันจัดฟันจัดฟันอันเออว่าพี่กอบอันเอามาจัดเอาเองอะจัดแฟชั่น
เอานักเฮ็ดเองกันติ
แมนแหละ <laughs> แล้วเจวานก็เลยว่าคืนว่า ฉันก็เคยไปจัดอยู่สุรินทร์600
เฉพาะละเขียวก็เลยนะ
เพราะแขวเรียกว่าเหลีย
โอ้มาใส่บ่เคยเรียนเรื่องว่าเรื่องจัดแขกแล้วก็เออ
เหลียฟังละลิมเดี๋ยวนี้
<laughs> กับคน
ต้องเฮ็ดคลิป TikTok แบบนั้นแหมที่ยาย
ฟัง ฟัง
เออ
นั่นกินน้ำแหม
ละลิม เออ
น้ำไหลออก เว้ยมึงอมไหม
ฉันว่าอมน้ำอยู่หอยพันหนึ่งมาติ
เออ
อมอยู่สิเบิดขวดน้ำก็ว่าเหลีย มันออกสองฟันเบิดเนาะ
บอ
เขียวเหรอ
นกกระทามันโอ้ นางคือสิบ่ได้ไปเหตุผลหรือจังใดมันใช้เวลาแหมมันต้องไปหาหมอตลอด
แมน
แม่น นางก็เลยบ่ไปหรือจัง
ก็คือบ่เฮ็ดฟันปลอมเอาโลดแบบครอบเอาแหม
จักก็บ่ฮู้
แบบพิมพ์ฟันเอา
นางไปหาหมออีทาใดก็บ่รู้เพราะว่าอัน
เอาแบบครอบ
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วหมอไปหาหมอตอนแรกอะหมอบอกว่าอันประมาณอัน5 เดือนจะมาหาใหม่มาแต่
เออ
บ่เขาให้ไปรักษา5 เดือน
แม่นเขาให้ไปรักษา5 เดือนเขาให้ไปเที่ยวไปหาอยู่หันนะแม่
ก็สิเป็นหยังเนาะ
บัดนี้เขาบ่อยากลางานตัวหรือจังได
สิได้ลาแล้วคันได้เฮ็ดหมอนัดก็ต้องไปตามนัด
ออก เออก็ต้องได้ลาบัดนี้ก็เริ่ม
เอาอยากสวยเราก็ต้องยอม
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ก็มื้อนี้22 มื้อนี้22พี่น้องแต่เด็กน้อยใหม่ก็เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแต่เมื่อคืน
22 เริ่มทยอยเข้าแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางอยู่ที่สายที่สมัครไว้นำไก่ก็กำลังเดินทางอยู่หลายๆคน
ฮะ
อาจสิก็สิได้พบพ้อกันแต่ว่ามื้อนี้ก็สิฮอดบ่ายๆอยู่ดอก บ่ายๆก็สิให้ เจ๊น้ำหวานกับเจ๊ก๊อบรับไปรับแทน เพราะว่าพากันไป ธุระพี่น้อง
อย่ามาแต่สาวคือหนูเด้อค่ะ
มื้อนี้สิพากันเดินทางไปจังหวัดอุดรธานีนะครับพี่น้องอำเภอกุมภวาปีนะครับพ่อฮักนะครับรู้จักกันมา โอ้10กว่าปีเลยครับ10กว่าปี ได้ข่าวมื้อวานมื้อก่อนนี่แหละว่าพ่อเลาเสียนะครับมื้อนี้ก็เลย สิพากันไปส่งสการ คุณพ่อนะครับอยู่อำเภอกุมภวาปีนะครับขอแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวของคุณพ่อนะครับ ก็สิพากันเดินทางไป อุดรธานีนะครับจังหวัดอุดรอำเภอกุมภวาปีนะครับก็เลย
ดอนธานีนะคะ
เป็นการสูญเสียปีนี้รู้สึกว่าสิเป็นการสูญเสีย
สูญเสียหลายแฮง
หลายแรงพี่น้องขอให้มันจบอยู่แค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ เรื่องแบบนี้บ่อยากพบบ่อยากพ้อแต่ก็ คือว่าล่ะพี่น้องชีวิตคนเรา มันห้ามบ่ได้ก็คือความเจ็บ
17 กรกฎาคมมีหมอลำซิ่ง
ความตายความป่วยนี่มันห้ามบ่ได้พี่น้อง ทุกคนก็ต้อง พบเจอเบิดบ่รู้ว่ามื้อใดวันใดเท่านั้นครับ
แม่
สิฮอดมื้อฮอดวางของเจ้าของ ของทุกๆคนแต่ว่าก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกาย ให้ดีๆฮักแพงเบิ่งแยงกันแบบนี้ตลอดไปเนาะพี่น้องเนาะในช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่
แม่
ฮักแพงเบิ่งแยงกัน ดูแลกันบ่แม่นว่าพู้นล่ะบ่เห็นโลงศพบ่หลั่งน้ำตาเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องนี่แหละกำลังพากันเดินทางกันอยู่นะครับประมาณตอนนี้ก็9 โมงกว่าๆเราน่าจะฮอดประมาณ11 โมงล่ะ
อันนั้น
10บ่ฟ้าวบ่ไปฟ้าวค่อยๆไป
11 โมงกว่า
ประมาณ 11 โมงก็สิพากันหาแวะกินข้าวข้างทางซะก่อน
แวะไปเล่นสวนสัตว์ก่อนแวะเล่นสวนสัตว์อยู่อันนี้ไหมเขาสวนกวาง
เนาะ วันนี้ก็สิเว้าสิถามความในใจสาวลำดวนก่อน
แม่บอกว่าน้ำเนาะ
ระยะเวลาที่ผ่านมา
โอ้ย
คิดว่าจั่งใดบ่
มัน
แม่บ่เว้านำคิดว่าจั่งใดมีความรู้สึกว่าจั่งใด
โอ้ย เฮ็ดจังไดเนาะจะสิว่าวน้ำเนาะเออพักไปกันแล้ว
บ่เชื่อนะบ่เชื่อนะว่าคิดว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะสิเว้านำนี่บ่เชื่อว่าเสยบ่เว้าก็แล้วแต่สิเว้าบ่ว่า
เฮก็เป็นคนเฉยๆเฮก็เป็นคนเออเฮก็ผู้เฒ่าบ่เป็นบัดนี้เออ
เออแต่ละตัว
ก็เลยไปหาแม่โดมแม่โดม
สิมาว่ามาง้อผู้เฒ่าอิหยังคะ
แม่โดมเออไปช่วงไปหาแม่โดมแม่โดมอันเจไกบ่ว่าวน้ำ เครียดเครียดให้คอยบ่กลับบ้านนำเออก็เลยอันเมื่อวานนะเออก็เลยว่าเออจังไดเนาะแม่แล้วเลยก็เลยว่าเออเดี๋ยวก็ว่าน้ำอีกละเออเมื่อไปกินข้าวเมื่อคืนนี่ก็เมื่อคืนนี่ก็ไปกินข้าวกับแม่โดมดิออกไปแต่ก็อืม
ในความหมายนะพี่น้องเนาะในความหมายบ่แม่นว่าอิหยังก็เครียดอิหยังก็เครียดเดะนี่คือความหมายว่ามื้อนั้นสิกลับบ้าน
กลับบ้าน
สิไป รำหน้าไฟให้หลวงลุงนี่ล่ะก็เลยบ่ได้รำเพราะว่ามันตรงกันกับงานขึ้นบ้านใหม่ของบอสกับซ้อก็เลย
เชื่อบ่ กลับไปปุ๊บแล้วก็ได้ขี่รถกลับมาขอนแก่นอีกแล้วก็ขี่กลับไปบ้านแม่ยายไก่อีกแล้วก็ขี่กลับมาบ้านพักอีก
ก็เลยเป็นกลับไปกลับมา
เอ้ยเมื่อย
บัดนี้ในความหมายของเราเราก็เคยอยู่นำกันแหมพี่น้อง
แม่นแล้วก็เลย
เคยอยู่นำกันมันก็รักก็หยังเนาะมัน่ก็เป็นความผูกพัน
แม นก็ ขา
อยู่นำกันบัดนี้ก็เราก็ชวนกลับบ้านนำนางก็บ่อยากกลับในความหมายก็คือว่าต้องมักเด็กน้อยใหม่ต้องมีความรักต้องนั่นนู่นนี่แน่นอนเพราะปกติ
แม่แม่ฮักก็กินไกล
นางสิบ่เคยพลาด นางสิบ่เคยพลาดแบบว่าสิจั่งซี้น่ะนะบัดนี้
ไกล
กิน
นางก็เป็นบ่อยากกลับบ่อยากหยังก็บ่กลับก็บ่กลับ
หูบ่เธอหูบ่ว่าหมู่ฉันเอาอันไวน์เทียนผลไม้นั่นเอามาจากขวด
เออแซ่บบอก
เป็นเกือบ24ขวดบ่
เออ
ประมาณ24ขวดลังหนึ่ง
เอามาก็มาแจกพี่แจกน้องให้
แซ่บบอก
ไปลาวนะบ่มีแนวมาฝาก
มันก็แซ่บดีล่ะ
ฉันลักเอาใส่กระเป๋าฉับ
ก็เลย เอาให้
แม่น
เพิ่นได้นั่นกินแล้วก็ส้มหมูส้มหมูแซ่บอีหลีเนาะส้มหมูเมืองลาว
แซ่บ แซ่บ
สมแม่คุณแม่
จาก คุณแม่
คุณแม่สงกรานต์
แม่แม่
สงกรานต์แม่รักของเจ๊อั่งเปา
แม่ฮักไอ้เป่า
อ่ะแม่นอุ้ยแม่แล้วดีดีเด้อ
ขอบคุณ เจ๊อั่งเปาเดะที่ไปเที่ยวลาวมื้อนี้ก็คือว่ารอบนี้อะคือแบบว่าถ้าบ่มีแม่อั่งเปาก็คือ
เมื่อย
จักว่าสิไปอยู่แบบใดจักสิไปสภาพใดก็คือไปอยู่บ้านแม่พักอยู่บ้านแม่
เมื่อยกว่าตอนเราไปอีก
เอา
แล้วแบบม่วนซื่นหมู่แซว
<laughs> คือว่าจังซั่น
นะครับ
โอ
นี่แหละก็คือ้กเว้าไปที่ละพี่น้องก็คือความฮักความแพงนี่แหละก็คือบ่เว้านำว่ามันสิเป็นจั่งใดมันสิคิดจั่งใดกับเฮาเนาะมันสิฮักเฮาคือจั่งเฮาฮักมันบ่ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แบบว่าลองกินลูกสาวพอเขาห้องข้อยก็เซยข้อยไปไสข้อยก็เซยไปกินข้าวข้อยก็เซยแบบบ่ได้สนใจประมาณนี้นะมันสิอยู่เป็นแบบใด
ไปคนละหม่องกับหม่องเฮาไป
เออแล้วพี่น้องแล้วไปนี้สิบอกพี่น้องข่าวดีพี่น้องนำอีกอย่างหนึ่ง
อย่างนี้
บ่แม่นว่าข่าวดีแต่ว่าข่าวอิหยังล่ะก็คือในช่วงนี้เป็นช่วงซ้อมก็คือว่าบ่มีรายได้อิหยังทั้งสิ้นเลยพี่น้อง
อืม
ก็เลยว่ามื้ออื่นนี่แหละคิดไว้ว่ามื้ออื่นนี่สิเริ่มขายลูกชิ้นให้ลูกสาวขายลูกชิ้น ขายลูกชิ้นทอดแทนผู้จัดการฮาร์ดบีทพี่น้องจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง
เตาแก๊สเตาเกิดอยู่ไสบัด
ซอยเชียร์ซอยสนับสนุนซอยอุดหนุนเด้อพี่น้องเด้อนะครับจะเปิดร้านมื้ออื่นนี่แหละว่าสิเปิดร้านทำการแสดงขายลูกชิ้นให้ลูกสาวลำดวนสิได้เป็นแม่ค้าได้พี่น้องคลิปนี้ก็สิยาวแหน่จักหน่อยเนาะพบปะ สังสรรค์เว้านัวหัวม่วนกันไปมื้ออื่นนี่แหละสิเป็นมื้อสันวันดีว่าสิได้ขายจักสิได้ขายบ่ได้ขายแต่คิดว่าตั้งใจว่าสิเฮ็ดมื้ออื่นเพราะว่ามื้ออื่น23บ่
สาม
เออมื้อ23น่าจะเป็นมื้ออื่นนี่แหละพี่น้องเนาะจังใดก็ ฝากอุดหนุนเด้อพี่น้องสิพาลูกสาวขายลูกชิ้นพอได้หาได้สิพอได้ กินได้ใส่ช่วง ซ้อมนะครับพี่น้องเอาจังซั่นล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ